สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับน้องแซม
ครับผม
นี่นะ จริงๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรา จะไปล่าผึ้งหลวงกันครับ
อ่ะไปล่าผึ้งหลวงกันใช่ไหม
ครับผม
คือผมขึ้นมาดอยช้างมูบได้บ่อยมากเพราะว่าชอบกินน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าประจำน้องแซมเลย ก็เลยถามว่าน้องแซมพาไปดูผึ้งหน่อย เพราะว่าน้ำผึ้งอร่อยมาก ก็เลยวันนี้น้องแซมว่างพอดี ก็เลย <laughs> ถือโอกาสมาดูวิธีหาผึ้งล่าผึ้งใช่ไหม
ครับผม
อืมล่าผึ้งนะครับผมอุปกรณ์
ผึ้งหลวงนะครับผึ้งหลวง
ผึ้งหลวงใช่ไหม
ครับผม
ผึ้งหลวงนะครับ ไปะเดี๋ยวไปดูว่าเขาน้องแซมเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกว่าตอนเราขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานี่เข้าในป่าในดงเนาะตอนนี้อยู่ในกลางป่าเลยใช่ไหม
ครับผม ครับผม
<laughs> ไปเดี๋ยวตามน้องแซมไปดูวิธีล่าผึ้งครับ
ครับ
อันนี้เขากำลังปลูกกาแฟกันเนาะ
ใช่ครับผม อันนี้เมื่อวานเขามาเอาหญ้าได้หญ้า
เขามาได้ยากกัน
ครับผม
แซมนี่หาผึ้งมานานยังไงแซม
อ๋อหลายปีแล้วพี่
หลายปีแล้ว
ผมขายมานี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ขายมาสิบกว่าปีแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็ผมก็เป็นลูกค้าประจำนะฮะ ซื้อไปกินกับกาแฟตลอดเลย ใครที่อยากจะตามมาก็ร้านอยู่ตรงไหนนะแซม
อ่าอยู่ตรงดอยช้างมูบครับ
ดอยช้างมูบ
สวนกุหลาบพันปี
หน้าสวนกุหลาบพันปีเนาะ
ครับผม
อ่าเป็น
ร้านผมจะอยู่เบอร์ เพราะว่าแต่ละร้านมันจะมีเบอร์นะครับผมอยู่เบอร์สิบห้า
นี่ เบอร์สิบห้า
ครับผม
นั่นแหละนะฮะ ก็ เป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้ผมรู้จักผึ้งผึ้งป่านะฮะ ว่ามันอร่อยมาก <laughs> ปกติก็ กินแต่ผึ้งเลี้ยง กินแต่แบบนะ โอ้มัน
เพราะว่าถ้าเป็นผึ้งเลี้ยงกับผึ้งป่านี่รสชาติก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
น้ำหวานมาต่างกันเนาะ
ใช่ครับผม
อืม น้ำหวานมาต่างกันนะฮะ โอ้บรรยากาศช่วงเวลาตอนนี้น่าจะสักกี่โมงแล้วนะแซม
ตอนนี้คือสี่โมงกว่าแล้วนะครับ
สี่โมงกว่าแล้วนะ
ครับผม แต่ว่าผึ้งอ่าสองรังเนี่ย
อืม
ผมมาเดินหาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
โอ้
ถ้าเรามาเดินหาวันนั้นเลยเนี่ย อุปกรณ์มันเยอะ
อืม
เราจะเอาไปลำบาก เราต้องเดินมาหาก่อน
อืมต้องหาก่อน
พอเจอปุ๊บเราก็จะเอาอุปกรณ์มาเอาเลย
อ๋อ ต้องมาสำรวจก่อนพรุ่งนี้ต้องมาเดินเที่ยวป่าก่อนว่างั้น
ครับผม
คือเราก็ส่องส่องไปเรื่อยๆจนเห็นใช่ไหม
ใช่ครับ บางทีก็เราไปแหล่งน้ำเนาะ เพราะว่าผึ้งพวกนี้มันจะมาดูดน้ำ
ต้อง อืม
เราก็จะตามจะดูว่าผึ้งอ่ะ มันบินไปทางไหน
อ๋อ
เราก็จะตามตัวผึ้งไปครับผม
ต้องมาสังเกตต้องไปดูตามแหล่งน้ำนะครับ
ครับผม นี่ครับทีมงาน
มา สวัสดีครับ
อีกสองคนครับผม
โอ้ นี่ทีมงานมาช่วย
ครับ เพราะว่าเอาคนเดียวไม่ได้นะครับผึ้งอ่ะ
หาน้ำผึ้งครับ ไหนไหนไหนตรงไหนเอ่ย
นี่ครับผม อยู่ข้างบนนู้นเลยครับรังใหญ่มากเลยครับ
โอ้ย รังใหญ่ โอ้ยรังใหญ่มาก
เห็นไหมครับ
อันนี้คือผึ้ง
ผึ้งหลวงนะครับ
ผึ้งหลวงใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้ยรังใหญ่มากเลย
เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับผม
อันนี้นี่ได้เป็นน่าจะ ถึงยี่สิบลิตรไหมเนี่ย
อ่าไม่ครับไม่ประมาณสิบห้าโลน่าจะได้
ไม่ครับผมอันนี้ยังใหญ่ไม่สุดครับผม
อ๋อมีใหญ่กว่านี้เหรอ
ยังใหญ่กว่านี้อีก
อืม
ครับ ตอนนี้ใส่อุปกรณ์ครับผม ใส่รองเท้า ใส่ชุด
เอ้ยโดโดถุงมือดูเนี่ยถุง
เป็นชุดถุงปุ๋ยใช่ไหมแซม
กระสอบข้าว
กระสอบข้าว
อืม
เอามาทำดัดแปลง
ดัด เอามาเย็บเป็นเป็นถุงอะเนาะ
ครับเอามาเย็บเป็นชุดเลย
อืม อันนั้นอันแล้วของ
อันนี้เป็นชุดที
ซื้อ
ชุด่
ซื้อมาเลย
พ่นยา
ขอพ่นยา
เอาว่าง่ายๆพ่นที่พ่นยากันโรคอะไรพวกนี้ใช้ทั่ว
การโรคการโรค
<laughs>
ชุดที่เขาพ่นอะไรพวกนี้
อ๋อพ่นยาอันนี้กันได้เนาะกันผึ้งได้เนาะอืม
กันได้ครับผมกันได้ครับ
หน้านี้
เพราะว่าเพราะว่าผมใส่เสื้อข้างในอีกสองชั้นครับผม
สองชั้น
ครับผม
อืมส่วนพี่นี้ไม่ได้ใส่เพราะว่าจะ
เออยังไม่ใส่
อยู่ไกลๆหน่อยเนาะ
ใช่
ไก่ครับ
อืม
อยู่ใกล้ไม่ได้นะ
อืม
แล้วก็น้องแซมเรา
อืม
เย็บ ชำนาญมากอะ <laughs> แต่นี่ระบายลมอยู่นะแซมเนาะ มันต้องหนาเหมือนกันเนาะ
หนาครับหนาสามชั้น
สามชั้น โอ้โห
มานอมา
อันนี้มันกินน้ำหวานจากอะไรดอก
โอ้ดอก
อ่าพวกดอกแมคคาเดเมีย
กาแฟ ดอกกาแฟด้วยไหม
ดอกเสี้ยวดอกกาแฟ
เออดอกเสี้ยวเยอะ
เอาหมดเลย
ดอกดอกเสี้ยวเยอะเนาะ
ใช่
ช่วงนี้ยิ่งดอกนี้มียิ่งเอาเยอะครับผม
อืม เออจริงจริงจริงเออลืมไป
ดอกงิ้วด้วยนะ
ดอกงิ้วป่าใช่ไหมไอ้แดงๆอะเนาะ
ใช่
อ๋อ อันนี้แซมเคยใส่แล้วเนาะ
รอบเดียว
<laughs> เหรอ
ไปไปเอาอ่าต่อ
แปลต่อผ่านอยู่
ผ่านผ่าน
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ทะลุไม่ต้องกลัว
<laughs> โอเค <laughs> ไม่
那不不啥的嘛有，
อืมไปปาเดซาจิมังอะ
那那么多啊多的那
โดเรียวมันเดญาม
อันก็เอาพื้นได้แล้วเนี่ยตัว
ได้ก็เอาต่อได้เนาะ
เดี๋ยวว่าน่ายิ้มเอาต่อต่อด้ามมันอ่ะ
อืม
อืมต่อดำต่อแดงได้หมด
เพราะว่านี่นี่มันอันนี้นี่
你怕了，
อืม
那个菜那个。
ไม่ได้เนี่ย
อันนี้อันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เพราะว่า
ทะลุทะลุเหรอ
ทะลุครับผม
อืม
เพราะว่าตัวนี้มันจะ ตัวใหญ่กว่าแล้วทะลุครับผม
ถอดเสื้อตัวนี้ก่อนไม่ไหวร้อน
อืม
อันนี้เป็นผ้า
อืม
แต่ว่าอันนี้มันใหญ่ใหญ่เพราะ
อันนี้เป็นยาง
เป็นยาง
ตัวมันดุ ไหน
เชื่อดิไม่ใช่ข้างในเชื่อยัง อืม เดี๋ยว
มาพอดีพอดีพอหน่อย
อืมแน่นมากมันหายใจไม่ออก
ต้องเอาต้องเอาหนังยางมาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
มัดนิดเดียวพอแล้วมั้งเพียงแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวฉันเดินไปไหลอีกยุ่ง
อืมพอละ อืม
<laughs> เพราะมันร้อน
อืม
มัดมัดตายแล้วป่ะ
ฮะไม่ไม่อันนี้ติดกัน
มัดตายแล้ว
แค่นี้พอละ
แซมนี่มืออาชีพมากเลยนะ <laughs> พวก
โอ้เอามาหลายปีแล้วครับ
เอามาหลายปีแล้วใช่ไหม
แต่บางคนว่าน้ำผึ้งปลอมไงผมไม่รู้จะอธิบายยังไงครับน้ำผึ้งเนี่ย
ต้องโยนใส่ทิชชู่อ่ะ
เพราะว่าเวลาเอาไปเนี่ยถ้าเราเก็บไว้นานๆเนาะ
อ่ะ ครับ
มันก็จะตกตะกอนแล้วมันเป็นไข
อ๋อ
มันเป็นไขผึ้ง
ลุกขึ้นมา
ไข่ผึ้ง
แต่ถ้าเราเอาไปตากแดดมันก็จะละลาย
ครับ อืม
อืม
เออพอแล้วพอแล้ว
โอเคโอเค
<laughs> เหมือนมนุษย์ต่างดาวเดินบนดวงจันทร์
我过来电话的时候还没得。
เออนี่ดีคุณยังไม่ต้องใส่อันนี้เดี๋ยวไปใส่ตรงไม้
ก็ ใส่นี่
อยู่ข้างบนโน้นนะครับ
บนนู่นใช่ไหมแซมมันจะเป็นคล้ายๆกับ ดวงจันทร์หน่อยเนาะ
ใช่ครับใช่พระจางขึ้นเสี้ยว
คล้ายๆกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับ
ครับผม
สังเกตว่ามันจะต้องคนเดียวไม่ได้จะต้องมีผู้ช่วย
ครับ
ใช่ครับผม
ผู้ช่วยในการ อ่าเอาผึ้งนะครับผึ้งป่า อ่ะเดี๋ยวแซมกำลังจะ ปีนขึ้น จะมาดูวิธีขึ้นนะครับ แซมต้องเอาเชือกมัดก่อนเหรอ
นี่ครับมัดแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะดึงขึ้นไป
อืม
นี่ครับผม จะขึ้นไปแล้วนะครับ
ครับผม เอาเชือกมัดแล้วก็ค่อยๆดันขึ้นไปอ่ะ รองเท้ามันจะมีหนามหน่อยใช่ไหมแซม
นี่ครับผม ติดแล้วครับนี่
รองเท้าจะเอาไว้เอาไว้จักกันนะ
ขึ้นเหมือนขึ้นบันไดอะครับ
เหมือนขึ้นบันได โอเค งั้นพี่ไปอยู่ไกลๆก่อนนะ
โอเคครับผมพี่ไปรอขบวนเลยครับ
ข้างบนนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวจะไปอยู่ข้างบนแล้วถ่ายมาจะได้เห็นนะครับตอนนี้ น้องแซมกำลังปีนขึ้นอยู่ จะจึ๊กจึ๊กไปเรื่อยๆ คือรองเท้ามันจะมีคล้ายๆหนามเหล็บอยู่ มองจากมุมนี้นะครับเราจะเห็น แซมกำลังไต่ขึ้น ต้นไม้นะฮะ จะมีเชือกรัดแล้วก็ รองเท้าที่ค่อยๆเกาะไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงยังอะแซม
ค่อยๆแซมเนอะ ฮะ ค่อยๆเนอะ เออ แบบนี้เหรอ
เดี๋ยวจะให้ดูชุดที่เราใส่ตอนนี้นะครับ <laughs> เราจะใส่ชุดแบบนี้เพื่อที่จะ ถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะเราไม่ได้แบบเปลือยกายหรือว่าอะไรนะฮะต้อง safety หน่อย อ่ะเดี๋ยวจะหันกล้องไปทางน้องแซมตัวนี้น่าจะถึง รังผึ้งแล้ว ตอนนี้พอแซมถึง
มีหรือเปล่า
ผึ้งแล้วนะครับ
มีก็ไม่ไม่ค่อยใหญ่ก้า แตกแล้วเพิ่งแตกแล้วแซม
น้องบอกว่าผึ้งแตกแล้วนะฮะ ผึ้งแตกแล้วใช่ไหม
เพิ่งตื่นแล้วครับผม
คือเขาเขารู้ตัวแล้วใช่ป่ะ
อ่าเพิ่ง ตื่นแล้วครับผม
ตอนนี้ผึ้งแตกแล้วนะฮะรุมตอมน้องแซมเต็มเลย ผึ้งกำลังตอมแซมเต็มเลยนะฮะ เฮ้ยอะไรหล่นละอ๋อผึ้งครับ ผึ้งหล่น หุย แซมกำลัง เอาผึ้งอยู่ตอนนี้นะฮะเรามองไม่เห็น เสียดายกล้องเราซูมไม่ได้แต่ก็กำลังเห็นว่าน้องแซมกำลังจะเคลียร์กิ่งไม้นะฮะ แซมกำลังเคลียร์กิ่งไม้เพื่อให้สะดวกในการ เอารังผึ้งนะครับ สังเกตว่าทุกคนจะ <laughs> ไม่พูดกันเลย เงียบๆนิ่งๆนะฮะ ต้องว่าการอย่างนี้ต้องใช้ทักษะความชำนาญนะครับ ไม่ใช่วันสองวันต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ ต้องมีความชำนาญผึ้งเริ่มบินมาใกล้เราแล้วตัวตัวสองตัว คือเขาจะ ห่วงรังนะครับ ณ ขณะนี้ เหงื่อเราก็เริ่มออกแล้ว เพราะว่าชุดจะร้อนมาก เราก็ถ่ายทำไปด้วย แล้วก็ดูน้องแซมเอาผึ้งไปด้วยนะครับ ช่วงนี้ เวลาเย็นๆ พระอาทิตย์กำลังส่องแสงมาสวยงามมาก กลางป่า ตอนนี้ผึ้งบินมา รอบตัวเราแล้วก็รอบคนที่อยู่ข้างล่างแล้ว ผึ้งเยอะไหมครับ เก่งมากเลย ผึ้งบินตอมเราเต็มเลยนะ ผึ้ง ผึ้ง อุ้ย มัน มันมาตอมเราแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้ย ผึ้งมาตอมเราแล้ว นี่ ได้ยิน ตอนนี้ผึ้งรอบตัวเราเยอะมากนะครับ ตอนนี้ ได้ยินมันวิ่งมาชนปั้งปั้งเลย ตอนนี้ผึ้งเยอะมากเลยอ่ะ เอามีดปาดปาดแล้วก็เอาใส่ถุงนะครับ แล้วก็ยกมาแถวที่ผึ้งมาตอมเราเยอะมากตอนนี้ ตอนนี้ได้ผึ้งมาแล้วนะครับผม ตอนนี้แซมหย่อนอันนี้มาแล้ว แซมหย่อนผึ้งมาแล้ว พร้อมๆกับ ตัว แซมหย่อนน้ำผึ้ง เสียงผึ้งดังเยอะมากนะตอนนี้ ตอนนี้ได้ ได้น้ำผึ้งมาแล้วใช่ไหมครับ โอ้โห ได้น้ำผึ้งมาแล้ว
น้ำผึ้งของไทยครับผม
อันนี้น้ำผึ้งแท้ใช่ไหมครับโอ
ครับผมของผึ้งหลวงครั้บ
ย อุ้ยน้ำหยดแล้วนะ
โอ้ ที่จับไว้ก่อนที่ช่วยจับไว้ใส่ชั้นครับ
อ่ะมา อันนี้น้ำผึ้งนะครับ ที่ได้แล้ว เก่งมากๆเลย ต้องซ้อนสองชั้นเนาะ เพราะว่ามัน มัน มันรั่วครับ โอเค โอเคเก่งมาก
ขอบคุณมากครับพี่
ว้าว อุ้ย เก่งจังเลยอ่ะ เอ้ได้แล้วนะฮะ น้ำผึ้ง
นี่นะครับผม
อันนี้ก็พร้อมที่จะใส่ขวดอะเนาะ
ครับผม
แล้วก็ไว้กินกันแซมเก่งมากนะครับต้องบอกว่า
ถ้าเราได้น้ำผึ้งมาแล้วนี่ผึ้งมันจะไม่ค่อยมาแล้วนะครับ
เออทำไมทำไมเอ้ยหายไปแล้วเพราะอะไร
โอ้สุดยอดเลยครับ
เพราะว่าเราได้น้ำผึ้งมานี่คือผึ้งมันจะกลับไปที่รังครับผม
อ๋อใช่ไหมแซมถ้าเล่นผึ้งมาผึ้งจะกลับไปที่รังแล้ว
โอเค ถ้าถ้าได้ถ้าเราได้น้ำผึ้งมาเนี่ยผึ้งจะกลับไปที่รังครับผม
คือตัวเนี้ย ร้อนมากเลย แต่ผึ้งอ่ะมันจะตามผมเพราะว่าผมมีน้ำผึ้งอยู่ไง
อืม อ๋อครับ
น้ำผึ้งมันติดมาด้วย
ครับ
น้ำผึ้งเป็นบางตัว
เป็นบางตัว
มันไม่ใช่มาทั้งหมด
ครับผมเป็นบางตัวเป็นตัวที่ทำงานครับแต่ไล่เราครับผม
อ๋อตัวที่ทำงานจะไล่เรา
ใช่ครับผม เพราะเขาห่วงครับ
อ๋อโอ้นี่เก่ง
呃，他家点，
เก่งมากเลยนะเนี่ย
มะเหมา
我
แต่พี่เขาไม่พี่เขาไม่ใส่เลยก็ไม่ต่อยนะครับ
ไม่
啊，
ผึ้งอย่างนี้มันจะไล่คนที่เอา
วิ่งไง
เอาไล่คนที่เอา
ใช่ครับผมคนที่คนที่ไปยุ่ง
อืม คนที่ไปยุ่ง
ใช่ครับผม
มาฝากของ
อืม
ถ้าเป็นหน้าฝนนะพูดถ้าเราความเป็นจริงของผึ้งหลวงใช่ไหมครับผม
หมูทำอะไรเนี่ย ช่วยบ้านอะไรเนี่ย
ครับ
สมมุติว่าคนที่มากันสิบคนใช่ไหมครับถ้ามันไล่คนไหนก็คือคนนั้นครับผม
ครับ อ๋อคนเดียว
คนเดียวไล่คือคนเดียวเลยครับผม
อีที่ อ๋ออีที่เหลือก็สบายเลย
ที่เหลือสบายเลยครับถ้าไล่คนนั้นไล่คนนั้นเลยครับผึ้งอย่างนี้
โอ้โห
แต่ถ้าสมมุติว่าถ้ามันได้ต่อยหนึ่งคนใช่ไหมครับผมมันก็จะไล่แต่คนนั้นเพราะไอ้ที่มันต่อยไปนี่มันมีกลิ่นนะครับผม
อ๋อ มันมีกลิ่น
มันจะไล่แต่คนนั้นครับผม
โอ้รู้นิสัยผึ้งเลยนะเนี่ย
รู้ว่าผึ้งหลวงเป็นอย่างนี้ครับผม
<laughs> อ๋อผึ้งหลวงถ้าผึ้งโพรงเป็นยังไงรู้ไหมครับ
ผึ้งตัวก็ไล่ไปทั่วที่คนที่คนเจอคนนะครับผม
อ๋อไล่ไปทั่วเลย
ใช่ไหม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูแซมกันครับผม
อันนี้แซมใจร้อนนะครับ
โอ้น้อง เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก็
เป็นไงบ้างแซม
ร้อนมากเลยครับ
โอ้ดูเหงื่อ
ว้า
<laughs> ดูเหงื่อก่อน
นี่เสื้อนี้เหมือนโดนน้ำเลย
อืม
นี่ครับช่วยถ่ายหน่อยนะครับผมนี่คือเป็นตัวอ่อนแล้วก็ตัวที่เป็นน้ำผึ้งครับ
อ่ะอันนี้เป็นตัวอ่อนแล้วก็น้ำผึ้งนะครับ
ตัวอ่อนนี่มีสามแผ่นใช่ไหมครับแซม
สามแผ่น
อ่าใช่
ที่ว่าที่ว่าไปแอบมาเนาะไข่มันนะเนาะใช่
อันนี้อีกลูก
ใช่ไข่ไข่
ไหม
เออมีไข่ครับผมโอ้ตัว
เอา
อืม
อ่อน
เอาแยกถุงเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นสักสองเดือนเนาะแซมเนาะ
ใจ สองเดือนกว่าแล้ว
สองเดือนกว่า
สองเดือน
好嘢。
ดูจากอายุนะฮะ
นี่ตัวอันนี้สักสองเดือนนะครับตัวอ่อนครับผม
อืมอันนี้สองเดือนเนาะ
สองเดือนนะครับผม
ว้าวสวย
ข้างล่างนี่ก็จะเป็นหนึ่งเดือนนะครับผมอันนี้ก็ครึ่งเดือนประมาณนี้ครับผม
อ๋อ
อันนี้จะเป็นหนึ่งเดือนครับ
อืม
แต่มีสองด้านนะครับนี่ครับผมมีแต่ตัวอ่อนหมดครับ
มีสองด้าน อ๋ออันตัวอ่อนใช่ไหม
ตัวอ่อนหมดเลยครับผม
อืม
ถ้าเป็นต่อนี่มันจะมีแค่นิดหน่อยครับรอบนึง
ถ้า
อ๋อ
ถ้าเรามาเอาต้นเดือนเนี้ย
ครับ
มันจะได้น้ำผึ้งเยอะกว่านี้นะ
อ๋ออันนี้
อันนี้มันเพิ่งดูดกินไม่ได้ครับ
อันนี้มันดูดกินไปหมดแล้วไง
เอาว่าน้ำผึ้งเลี้ยงตัวอ่อนมันใช่ไหม
ผม
ใช่
เดี๋ยวดิ
พอมันดูดกินน้ำผึ้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ครับ
มันจะทิ้งรังเลย
อ๋อจริงเหรอ
อันนี้มันก็จะเป็นตัวหมด
เป็นล้างล้างล้างอะนะ
ใช่
เป็นล้างหมด
มันจะเป็นตัวอ่อนแล้วก็เป็นตัวผึ้งแล้วก็มันก็จะบิน
อ๋อ มันทิ้งรังไปไหนไปสร้างรังใหม่เหรอ
ไปสร้างรังใหม่
ไปสร้างรังใหม่ครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราเอาเสร็จก็จะไปครับผมไปสร้างรังใหม่ครับ
อันนี้ไปย้ายใหม่แล้วก็อีกสามเดือนนี่
มาดิ มาดิ
ถ้าเราไปเจอเฮ้ยปลอดเพชรเหมือนเราเลย
พี่กินอะไร
เออลง
อ๋อไปดิ
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่
เอ้ยอันนี้มันตองมันน้อยนี่
พี่กินเนาะอย่าอย่าปังอะไรฮะ
มันจะบ้าเลยมันเข้าใจ
เอาพาเนาะ
มันต้องผ่านแล้ว
งั้น ถ้าอันนี้เนี่ย
เออตากหมูนี้ออกก่อนพอละ
ยังไม่แค่
มีดน้อยอยู่นี่กระเป๋านี่นะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวปัดอันนั้นทิ้ง
ไปเลย
ปลาที่มันมีนี่ขว้าง
ไปเลย
ดู
ห่อใบตอง
อย่างนี้ได้อยู่
ได้ได้ได้มา
ไหนถุงอ่ะ
มา
เออใส่ถุงเจ๊อีกอ่ะมันจะเห็นได้ แล้วหมด
<chuckles> แซม
ใส่แผ่นละถุงนะแซมหน่อย
เออ ถ้า มันแก่ก็ใส่สองแผ่นก็ได้
โอเค
เออใส่ถุงละแผ่นก็ได้ห่อห่อเนี่ยห่อใบตองแล้วก็เดี๋ยวใส่ถุงเดียวก็ได้
อืม
อันนี้ตักออกเลยก็
อันนี้ก็ทิ้งอ่ะ
เออตักกว้างเลย
อืม
มันแก่ไปนิดนึง
อ๋อถ้าแก่เราก็เอาไปทำขี้ผึ้งอะเนาะ
อันนี้ไม่นะแซมอันนี้ไม่นะ
เนี่ยถ้าถ้าอ่อนๆนี่จะเป็นอย่างนี้
อัน
มันเอาไว้
อ๋อแบบนี้
เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย
โอเค
อันนี้ไข่ผึ้งเหรอ
ขายผึ้งถ้าอย่างเงี้ยถ้าเรา
อันอันนี้ไม่นะเนี่ยเนี่ยอ่ะถ่ายได้เลย
อืม
ถ้าเราไปขายเองที่ตลาดนะ
ครับ
กิโลสี่ร้อย
โอ้ ไข่ผึ้งอะนะ
ครับผม
อืม
ถ้าถ้าเราไปนั่งขายเองนะ
ครับ
นี่ กินได้เลย
เป็นไงบ้างแซม
มันเหมือนกับกุ้งเต้งอ่ะ
อ๋อ
กุ้งเต้น
อ่ะ
ใช่
มันมัน
ใช่
อ่ะ
อืม
อันนี้ดูดูมันลงกับน้ำผึ้งด้วย
มันติดกอไผ่ไงไปมันได้อ่ะ
มันติดกอไผ่เนาะ มันติดกอไผ่
แล้วก็มันก็เลยช้าไป
อืม
นิดนึง
ปกติจะเร็วกว่านี้ใช่ไหมแซม
ใช่ใช่
ลังหนึ่งกี่นาทีครึ่งชั่วโมงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงครับยี่สิบนาทีประมาณ
ประมาณสิบถึงสิบห้า
สิบถึงสิบห้า
ยี่สิบนาทีผมบอกยี่สิบเลย
ถ้า ไม่มีอะไรแบบ ถ้าขึ้นง่ายอย่างนี้นะแต่ถ้าติดนู่นติดนี่ก็ครึ่งครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ครับ เอาครึ่งชั่วโมง
ประมาณนะ
ปกติสิบห้าทีก็เสร็จอะเนาะ
ครับผม
อืม โอเคครับ ก็
โยบยาเจ็บบัตร
那鸡巴他妈，
มันเงินโนบัตรเฮ้ยก็บิยาข้างห้องเรา
你干嘛？来了。
อืมรู้บิยา
อันนี้เก๋
อืมเอาไปคือไก่อ่ะ
นี่ไก่
ไก่กินดีนะไก่
โดนพึ่งแบบเอาปะตะปะขึ้น
哦，对对。哦，来。
โอ้มันเยอะมาแล้ว อันนี้คือใส่นี่ป่ะ
พี่ร้อนไหมอ่ะ
ร้อนนะ <laughs>
ขณะพี่อยู่เฉยๆยังร้อนอ่ะ
เออ
ถ้าออกแรงนี่ สุดยอดอ่ะ
เราต้องเอามีดหั่นใช่ไหมแซม
เดี๋ยวแซม
เอามีดหั่นหั่นตามรังมันเหรอ
ดูดูดู
ใช่ปาดปาดน้ำผึ้งไง
ปาดน้ำผึ้ง
พอปักไข่เสร็จปุ๊บ
อ่า
เราก็ เอานี้ลงมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลงมาพร้อมกันมันหนัก
เพราะมันหนัก
ใช่
มันจะทุบลงไปตกพื้นแตกอะเนาะ
ใช่ นี่
เราต้องค่อย
น้ำผึ้งนี่มีประมาณสักห้ากิโลหกกิโลได้
ๆอันนี้นะ
ครับผม
ห้ากิโล
หกกิโลได้อยู่ครับ
ไม่ไม่รู้
หกกิโล
ครับผม
ที่น้องแซมถือ
แต่ถ้าเรามาเอาต้นเดือนของเดือนนี้เนี่ย
ครับ
จะได้เยอะกว่านี้นะครับ
อ๋อเพราะมัน
เพราะว่าอันนี้มันดูดกินไปบ้างแล้ว
อืมมันเอาไปเลี้ยงตัวอ่อนมันนะเนาะ
ไปเลี้ยงตัวอ่อนนะผม
ใช่
อืมเราก็
ไม่งั้นนี่มีอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่าสิบห้ากิโลอ่ะ
โอ้
ถ้ารังใหญ่อย่างนี้นะ
ครับ
จ้า
ใส่ก่อนปิดก่อน
เป็นไงบ้างไหน
จ้า
เพราะ
รังไหนแซม
อยู่ข้างล่างนี่ เดี๋ยวปิดก่อนเพราะว่ามันมีกลิ่นไงเดี๋ยวมันจะมา
เขาไม่ใช่ อ๋อ
อ๋อไม่กิน
มันมีกลิ่นผึ้งแล้วผึ้งอีกรังหนึ่งถ้าเราจะไปเอาอ่ะเราต้องกันไว้ก่อน
อ๋อ
มัดเลยเก็บไว้ก่อน
นมานมาเด้
ฮะ
จะทำอย่างนี้
ไม่ใช่มัดนี่เชือก
อามาตะโกยได้ก็จบเด้เออคนแล้วคนแล้ว那不错。
มันก็เบลาเมียอยู่ในยาดุงขาดิพ่อแม่
两个的。
ทั้งก็มาเราหออู้เหลียวเราปวดดวง
พอเยอะพอ
น้าหวานหมีนี่ใจ
เอาไปกินกันเนี่ย เออ น่ะ
นี่ครับ
ถ่ายเลยครับ
เห็นไหมครับพี่
เห็นแล้ว
โอเค
ยังรังใหญ่มาก
โอ้ยไม่ได้เจอมาเดี๋ยวผมไปเลย
ผึ้งหลวงรังใหญ่มากโอ้เก่งเก่งเก่ง อันนี้คือปาดเอารังมันมาเนาะ
อ้าว
รังใหญ่มากครับ
ไม่ไปไม่ไป
เอาไหมก่อน
วางก่อนจากนั้นก็
น้ำมันดูดกินหมดละ
อันนี้มันจะแห้งๆหน่อยเนาะ
อันนี้อันนี้ขี้ผึ้ง
อันนี้ขี้ผึ้งเอาไปทำเทียน
ครับอันนี้จะไม่ใช่น้ำผึ้ง
อืม
แต่ถ้าเราไปหลอมเป็นเทียนได้ ตัวนี้นะครับ
นี่นะครับ <laughs> ตัวนี้ไม่ค่อยมีลูกมีไข่นะครับผม
เสร็จภารกิจแล้วครับ แต่ตอนนี้คือเหมือนเหมือนกับว่าไป เล่นน้ำมา
ลดน้ำหนักได้เลยเนาะ
โอ้สุดยอดเลยครับนี่ที่อาบเดี๋ยวดูนะครับ
เออ โหเหงื่อใช่ไหมนั่นน่ะ
ใช่
นี่ครับผมตัวผมก็มีครับ
โอ้โห
นี่ดูน้ำดูน้ำ
โอ้โหหยดน้ำเหงื่อใช่ไหม
เหงื่อครับผม
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่ครับผม
โอ้โห
นี่เหงื่อนะครับ มันเหมือนกับว่าเป็นตู้อบ
ใช่ไหม
ชนิดหนึ่ง
เออ
ถ้าใครอ้วนเนี่ยได้นะ
ลดน้ำหนักเลย <laughs> แล้วน้องมีไหมเนี่ย
ไม่มีครับผมเพราะว่าอันนี้มันบางครับ
อ๋อ
มีก็มีครับเปลี่ยนนิดหน่อยตามนี้ครับผม
มีนิดหน่อยนะครับ น้องนี่เก่งมากเป็น ลูกน้องฝีมือดีของน้องแซมเลยนะครับ
โอเค
อันนี้มีกันสองสามคนที่ช่วยกันนี้อ่ะ
ครับผมครับผม
ไม่มีคนอื่นเลย
ต้องเป็นทีมงาน
ต้องรู้ใจกันนะเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ไม่งั้นถ้าไม่รู้ก็ จะส่งอะไรให้
เออ
ลำบากครับ
อีกคนก็ไม่รู้
<laughs> แล้ว
ถ้าไม่เคยกันนะ
ถ้า ถ้าคนยิ่งกลัวก็ไม่ได้นะครับผมไม่กล้าเข้าไปอย่างนี้ก็คือไม่ได้เลยนะครับ
ต้องต้องใจกล้าด้วย
ใจกล้าด้วยครับ
ใช่
เมื่อกี้เนี่ยก็กูแอบกลัวอยู่นะ
ถ้าถ้า อย่างเนี่ย
<laughs> เออ
โดนต่อยหนึ่งทีใช่ไหมเขายังสู้ไหม
ครับ เออ
แต่ถ้าเป็นคนอื่นต่อยหนึ่งทีไม่อยู่แล้ว
กลับกลับเลย <laughs> ใช่ไหม
ใช่
กลับเลยนะ โอเคนะฮะวันนี้สองลัง
วันแรกครับผมที่ผมเอากับแกครับผมโดนครับเต็มเต็มครับผม
เต็มเลยอ่ะ
เกือบสลบ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
จริง
ตามตัวนี่เหรอ
ร้อยกว่านัดอ่ะ
นี่เต็มไปหมดเลยครับผมนี่
แล้วแล้วทำไงอ่ะ
พอดีมัน
ถุงมือหลุดไงครับ
ถุงมือมันหลุด
ถุงมือนี่หลุด
แล้วมัน
ครับ
เข้ามาตามเสื้อนะครับ
เข้าไป
ครับ
ทีนี้เอาไม่ได้เลยตก
โอ้
五岁了。
ลงมาอย่างนี้ครับ
<laughs>
เอาตัวรอดก่อนครับ
ลงมาก่อน
ใช่ครับผม
แล้วต้องกินยากินอะไรไหม
แค่ยง
ก็ไม่กินยาแก้แพ้ไปนิดหน่อยครับ
อายุบาท้าหอยดิ
อืม
หอยอันนี้
พอดีผมก็
嗯。
มึงว่าบาเดียว
ไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ใช่คนที่แพ้ครับ
เพื่ออยากเจจีเนี่ยเคลียร์เลยมาดิมัน
แข็งแรงอยู่แล้ว
เป็นคนที่แพ้แข็งแรง
ก็อาจารย์
搞啊搞啊搞！
อ๋อมาพลังงานไม่เก่าไหม
可以，
ไม่กล้ามา
你说你说也开的。
อยากเจจีเนี่ยมึงมาเคลียร์เนี่ยแต่เดี๋ยวเขาเนี่ยแต่
哎，没见呀，别个，
หนึ่งกิโล
没见呀。
ให้เมียเดียวแต่มา
嗯
งาโลให้ตีออกไหม
嗯。
อันนี้เป็นน้ำผึ้งนะครับ เวลาพี่เอาไปกองนะครับ พี่เอาผ้าขาวสะอาดเนาะ
ครับ
ผ้าขาวบางนะ
อ่า
เอามาลองตะกร้า
ครับ แล้วบีบ
แล้วก็เอา อันนี้ใส่เลยไม่ต้องบีบ
อ๋อ
ไม่ต้องบีบนะครับน้ำผึ้งเนี่ยไม่ต้องบีบ
ไม่บีถ้า ถ้าไปตากแดดมันก็จะละลายของมันเอง
ถ้าบีบปุ๊บ
อ๋อ
เราไม่รู้ว่าขี้ผึ้งอยู่ส่วนไหนบ้าง
อ่ะ ครับ
มันก็จะปนกันหมดเลย
อืม
พี่ปาดเลยนะ
ครับ
เนี่ยมันจะมีเป็นชั้น
ครับผม
พี่ปาดปุ๊บใส่ตะกร้าไว้
อ่า ครับ
ตากแดดไว้ มันจะไหลออกเอง
อืม
แต่ว่าพี่เอาต้องเอาถุงอย่างนี้รองด้วยนะ
ล
ลองใส่ถัง
ลองหม้อลองหม้อนะ
หม้อก็ได้เป็นถังก็ได้
อ่ะครับ อืม
น้ำผึ้งมันจะ ไหลออกผ่านผ้าขาว
ครับ ครับ
ไม่ต้องกรองแล้ว
โอเค
ก็คือสะอาดแล้ว
ครับ
โอเคแค่นี้
แล้ว
วิธีการกรอง
วิธีวิธีกินรังมันกินตัวอ่อนมันทำไงนะ ต้องปาด
อ่าถ้าจะกินแบบง่ายๆเนาะ
อ่า ครับ
มันจะมีหลายวิธี
อ่า
แต่ถ้าพี่ไปไปกองพี่ต้องดูนะว่ามันมีผึ้งที่เขาเลี้ยงมาตอมไหมครับผมพี่ต้องการดูด้วย
มาถูกมา
อ๋อ
มา
นะครับ
ต้องกันด้วยใช่ไหม
อ่า
แต่เพราะบางที
อย่างนี้เนาะ
ครับ
ผึ้งที่เขาเลี้ยงตามบ้านเนาะมันจะมาตอมครับผม
ครับ
อันนี้คือไข่ผึ้ง
ครับ
อันนี้เอาไปหมดเนาะ
วิธีที่เราจะไปทำกินนะ
ครับ
เราปาด เปิด เปิดตัวนี้ก่อน
ครับ
อันนี้คือปิดไว้ใช่ไหมเปิดปุ๊บ
ครับ
เอาไปเคาะ
ครับ
ตัวอ่อนมันก็จะตกออกมา
แล้วก็ไปนึ่ง ไปแกง
ใช่
ไปทำน้ำพริกได้
ได้ไปตามน้ำพริกได้แต่หรือไม่เอาไป
อืม ครับ
ห่อใบตอง
ห่อหมก
ครับ
ห่อหมก
ครับ
โรยเกลือนิดนึง
ครับ
ทานอย่างนี้ก็ได้
อ๋อโอเค
อร่อยมากเลย
ได้
ถ้าคนชอบทานแบบไหนก็
โอเค
อันนี้เครื่องสีกาแฟใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาเม็ดแห้งๆนี่มาสีอย่างเงี้ยเหรอครับ
มันเป็นเชอร์รี่ไงเนี่ยเนาะ
มันเป็นเชอร์รี่ครับ เป็นเชอร์รี่ใช่ไหมแซม
ใช่ใช่
แดงๆอะนะ
เออเนี่ย
อ๋อ อาราบิก้า
อาราบิก้าพออย่างนี้ปุ๊บ เทเข้าเครื่องเลย แล้วมันจะ พอเปิดน้ำใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเปิดน้ำตัวนี้
จะมีน้ำไหลมา
น้ำจะเข้ามาตรงนี้
อ๋อ น้ำเข้ามาตรงนี้
แล้วกาแฟ
เป็นการล้าง
กาแฟกาแฟจะจะมากับน้ำเพื่อที่สีเป็นกะลา
อ๋อ เป็นกะลาครับ
อ่ามันจะออกมาตรงนี้
อ๋อ
แล้วมันจะคัดแยกออกมาตรงนี้จะออกเป็นกะลาเนาะ
ครับผม
ฝั่งนู้นจะออกเป็นที่สียังมีเปลือกอยู่
เปลือกอยู่
เราสีใหม่รอบได้
อ๋อ
อันนี้จะสีตอนเย็น
ตอนเย็นนี้เนาะ
ครับผมเพราะว่า
แล้วสีอันนั้นคือตากแล้วก็ขาวๆนั้นใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นกะลาแล้ว
อ๋อ
ก็คือจะขายแบบนี้เลยพอแห้งแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะ waste process อะเนาะ
ใช่ใช่
waste process โอ้ข้างหลังน้องแซมนี่อันนั้นสวยเนาะ ดอกขาวๆนั่นนะ
ดอกเสี้ยวดอกเสี้ยว
อุบาลิเซเพิ่งเคยมาเหมือนกันนะเนี่ย
วิวสวยนะ
เนาะ สูงจากเท่าไหร่พันสองได้ไหม
อ่าน่าจะได้
พันพันสองเนาะ
แต่ถ้าตรงนี้น่าจะเป็นแปดร้อยมั้ง
แปดร้อย
แปดร้อยถึง ประมาณเนี้ย
อืม